นี่ครับของเรา มาอัปเกรดนะครับอันนี้เป็นโครงของรถเดิม เดิมเป็นอันนี้ มันไหม้ไปนะครับ เราก็เลยมาเปลี่ยนเป็นอันนี้ เป็นโครงของมันใหม่นะครับ
อ๋อนี่คือเก่ามึงเหรอ
แล้วชุดฝาครอบเฟืองข้างหน้า
อันนี้คือเก่ามึงใช่ป่ะใช่ไหม
และข้างหลัง ฮะ อันนั้นเป็นโครงเก่าเอามาใส่เอาน็อตมาใส่นี่โครงใหม่ แล้วก็ปีกนก
เล่นจนไหม้เพื่อนไง ไอ้เหี้ย
<laughs> ปีกนกนะครับ นี่ฝาครอบ
ว่าอีกหน่อยต้องซื้อรถถังไอ้เหี้ย
กองคาบูข้างหน้าตัวใหม่ของซิ่งนะครับ เราก็กำลังจะอัปเกรดเปลี่ยนชุด ใหม่ ชุดคันโยกนะครับอันนี้เราก็เปลี่ยนใหม่ เป็นอีกชุดหนึ่งนะครับกำลังจะเปลี่ยน มาดูกันนะครับ ตอนเสร็จ เป็นยังไง